We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
แรกใช่ไหมอ่ะก็คืออันนี้คือแบบแบบอันแรกนะก็คือใช้ all member แบบแลกของที่เซเว่นนะครับอ่าแลกของที่เซเว่นนะครับ หมายถึงว่าเอาบาร์โค้ดให้เขายิงแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็คือมันจะเป็นมานี้นะครับ แล้วก็คูปองนะครับ เรากดเข้าไปที่แตะคูปองนะโอเคปะกดเข้าไปที่คูปองนะครับท่านผู้ชมคูปองของฉัน กดเข้าไปที่คูปองนี้เลยนะครับคูปองของฉันนะว่าเราต้องการที่จะแลกอะไรนะครับ สมมุติเราต้องการที่จะแลกเอ่อชานมเย็นนะครับเนี่ยครับชานมเย็นนะแบบนี้ครับท่านผู้ชมเราก็เอาบาร์โค้ดให้เขายิงเลยเป็นคูปองนะก็จะเอามานี้เลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้สลิปมานะครับแลกคูปองนะก็จะเอามานี้เลยนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการสั่งซื้อของการสั่งของเซเว่นนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ใช้ all member แลกของเป็นส่วนลดนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แต่ผมจะไม่สั่งอาหารให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลย